วันนี้พกอะไรไปมั่ง
ก็วันนี้เราก็มี power bar ของไทยนะคะ ก็คือซึ่งเป็นแดง กล้วยตาก
อันนี้ดีกว่า power bar ครับ ให้พลังงานดีกว่าอ่า
วันนารัตต้องเข้าแล้วนะคะ ต้องเข้าแล้วค่ะ
ดีกว่าอีกเนาะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เป็นการฝึกซ้อมวันที่สามแล้วนะคะ ก็บีทวันนี้บีทกับโค้ชตั้มจะไปดูเส้นทางในการแข่งขันจริง ซึ่งเราจะ อ่ามาจาก โตเกียว คือเราต้องข้ามภูเขาลูกนี้มา ซึ่งเราจะไปดูเส้นทางว่าการขึ้นภูเขาลูกนี้มา มันจะยากมากแค่ไหนค่ะ เพราะว่าในแผนที่แล้วเราต้องข้ามภูเขาลูกนี้มา ยี่สิบ กิโล ซึ่งเราก็มาปั่นอยู่ใน lake เนี่ยค่ะ เอ่อ lake นี้ก็ ฟูกิกาวา ฟูจิโกะ ไม่ใช่ <laughs> ชื่อยากเลยทีเดียว
ยามานาคาโกะ
ยามานาคาโกะค่ะ
อืม
เราก็จะผ่าน lake นี้ไปแล้วก็ไปขึ้นเขาอีกลูกหนึ่งข้างหน้า ซึ่งก่อนจะไปจบเส้นเส้นชัยอะค่ะ ซึ่งวันวันก่อนวันแรกเราก็ได้มาทำการดูเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราจะพอจากตรงนี้ไปถึงเส้นชัยก็จะเหลืออีกประมาณ สามสิบกิโลได้ค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ วันนี้เราก็จะทำการฝึกซ้อมระยะทาง หนึ่งร้อย กิโล ซึ่งจะปั่นจากที่นี่ ลงไป ขึ้นภูเขามา ยี่สิบ กิโล แล้วก็จะไป อ่าอีกภูเขาลูกหนึ่งก่อนที่จะไปจบ เส้นชัยอะค่ะ
วันนี้พกอะไรไปมั่ง
ก็วันนี้เราก็มี power bar ของไทยนะคะ ก็คือซึ่งเป็นแดง กล้วยตาก
อันนี้ดีกว่า power bar ครับ ให้พลังงานดีกว่าอ่า
วันนารัตต้องเข้าแล้วนะคะ ต้องเข้าแล้วค่ะ
ดีกว่าอีกเนาะ
แล้วก็มาดูหลังรถกันค่ะว่าเรามีอะไรกันบ้าง ก็เขาก็จะให้กระติกน้ำเรามา แล้วก็ นี่เป็นกระติกน้ำ limited ของโตเกียวนะคะ ใครอยากได้ก็ต้องคอยติดตามเชียร์และลุ้นกันว่า
เดี๋ยวเราจะเอากลับไปอ่า
ใครจะเป็นผู้โชคดี เราจะกลับไปแล้วก็
ครับ
ไปแจก ได้สำหรับบางคนที่ร่วมสนุกกับเราและโค้ชตั้มเท่านั้นนะคะ
แล้วก็บีทพกอะไรน้ำหนึ่งกระติก
แล้วก็หนูก็พกน้ำหนึ่งกระติก แล้วก็เกลือแร่หนึ่งกระติกค่ะ
เกลือแร่เกลือแร่ก็เป็นซองแบบนี้
ค่ะ
เป็นโรเยอร์ดีเอามาจากเมืองไทยครับ
ใช่ ค่ะ
อันนี้ดีมากๆ ซื้อในเซเว่นเจ็ดบาทเอง
อันนี้ดีมากๆค่ะ
โอเค พร้อมแล้ว
ลุยค่ะ
ไป